สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ บางครั้งเราไม่ค่อยมีเวลารดน้ำต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เรารดน้ำต้นไม้ไปเนี่ยดินจากกระถางต้นไม้นะคะทำให้พื้นที่บริเวณที่เราวางกระถางเนี่ยเปื้อนเต็มไปหมดนะคะ มันก็จะดีกว่านี้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติเครื่องนี้นะคะ คุณสมบัติแล้วก็ข้อดีของเครื่องนี้นะคะ ก็คือเครื่องนี้เนี่ยมีความสะดวกนะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็ประหยัดพื้นที่นะคะ เพียงแค่ท่านผู้ชมนะคะนำกระถางต้นไม้มาวางบนเครื่อง แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์นะคะ เครื่องนี้เนี่ยก็สามารถวางได้กับโต๊ะทำงานหรือว่าระเบียงห้องพักนะคะ หรือว่าตกแต่งตามบ้านนะก็สามารถวางได้เลยค่ะ สะดวกใช้งานง่ายมากๆ
ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการสาธิตการใช้งานเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติเครื่องนี้นะครับการใช้งานนะครับอย่างแรกนะครับให้ท่านนำตัวเครื่องนี้ไปเติมน้ำในช่องรูเติมน้ำตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ท่านนำกระถางต้นไม้นะครับนำมาวางบนตัวเครื่องในลักษณะนี้นะครับแล้วก็นำสายยางนะครับมาหนีบกับขอบกระถางต้นไม้ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์เสียบลงไปเลยเสียบลงไปในดินเลยนะครับแล้วก็ให้ท่านนะครับนำตัวอะแดปเตอร์ 5 โวลต์นะครับมาเสียบตัวด้านหลังเครื่องตรงนี้นะครับเสียบเสร็จปุ๊บก็เปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์เลยทีนี้เปิดสวิตช์แล้วตัวเครื่องจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวกระถางต้นไม้เนี่ยยังมีความชื้นในดินอยู่นะครับทีนี้ผมจะสาธิตก็คือว่าผมจะนำตัวเซ็นเซอร์ออกเพื่อจะให้น้ำไหลนะครับผมจะลองดูนะครับ น้ำจะไหลมานะครับถ้าเสียบลงไปเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นนะครับเจอความชื้นจะหยุดไหลนะครับลองดูอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวสายยางออกมาเห็นชัดๆนะให้น้ำไหล น้ำจะไหลมานะครับเสียบลงไปปั๊มจะหยุดทำงานนะครับ ส่วนข้อจำกัดในการใช้งานของเครื่องนี้นะครับกระถางต้นไม้เนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ควรเกิน4นิ้วนะครับแล้วก็ถ้าเล็กกว่าสามารถใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะตัวเครื่องนี้จะมีขอบ กันดินไหลนะครับกันดินจากใต้กระถางต้นไม้ไหลเปื้อนตามพื้นบ้านของคุณหรือตามระเบียงของคุณอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ